สวัสดีครับผมพบกับช่องพลายทองคูณนะครับผม วันนี้ ทองสุขกับพันล้านนะครับ มา เล่นกับแม่รักกับป้าแพรนะครับผม วันนี้เรามาไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์นะครับ เลยพาเด็กๆ มาเล่นนะครับผม โอ้โห นี่แมวรักกำลัง อาบน้ำนะครับผม ต่อคิวอาบน้ำครับ เนี่ยเด็กก็อาบน้ำแต่บ้านนะครับผม โอ้โอ้ โอ้โอ้ได้ที่แล้วครับโอ้โห โอ้ โอ้ทองสุข โอ้
บ่ได้สนหมู่แล้วนอนอย่างเดียว ขี้ดินมันเขาคนขี้ดินไว้
เนี่ยโอ้ เด็กๆเข้ามาเล่นก็สนุกสนานนะครับผม ก็อะไรเข้ามานะครับผม อู้ อู้ สุดรอกับสุดสาวสวยเข้ามาผมพันล้านกับสุข ป้าแพรก็มองดูหลานนะครับหลานๆ เล่นกันครับ เอาละเอาละเอาละ
ก็สนุกสนานเขาเลย ได้ปลูกจี้หุ่นเลย เอาขาดนี่ขาด เฮ้ยแม่ปลูกจี้คุณข้างหลังต้นน่ะแม่ตึง
งาน้อยนี่งาน้อย เอ้ย สุดรอ เอามาเที่ยวบ้าน พลายทองคูณบ้างครับมาเที่ยวหาแม่ดอกรักเพบ้างครับผม
ตัวอย่างนี้ค่ะ บอกให้กินเลย
น้องๆสงสารดูพันล้าน หมุนติ้วๆครับ เอาเอา เอา เอา ล้าน เอา โอ้โห พันล้านวิ่งไปวิ่งมาสนุกสนานครับ มาเที่ยวบ้านพ่อพลายทองคูณ พอวิ่งไปวิ่งมาครับ เอาในแม่ดอกรักจะเข้ามาครับผม
พันล้านหาแล้วพันล้าน
หลานฮาวแล้ว
หาแล้วเห็นตัวไง มุกเลยไปในข้างพันล้านเลย
เอ๊ะจะบ่ได้ไป
เป็นมันเขามาเล่นน้ำมู
มาแล้วมาแล้ว อ่ะ
มาพี่มาพี่
กูไม่มาหลักเลยเลยพาเด็กๆครับไม่เอาแล้ว
มามามาเลย
เอาแล้วไปถูแล้วครับ โอ้มาถึงก็ถูแล้วครับผม เอาไปแพ้ ร้าน มาหาก็ดีใจนะครับผมโอเคดูมอง แต่ว่าตาแบบว่าดีใจมากครับมีหลานมาเที่ยวมาเล่นด้วยครับผม ก็ต้องสุขอะไร โอ้ตากระบาดลุมแมวแล้วครับ ลุมถูแมวแล้วครับตอนนี้ ลุมถูแมวแล้วครับตอนนี้ทองสุขกับร้าน
ลูกเลยทั้งสองตัว
ลุมแล้วลุมแล้ว โอ้ทีนี้ก็ถูทางก็ถู แมวรักนี้แล้ว
มานี่
ไอ้เมย์เดียว
เมยเมยมามามาเก็บมาเก็บมา
ไปนู่น ไป
มามาหอมา
เอาของกินแล้วครับ
มา เดี๋ยวคุณไปใส่ ถอยละ
ไปหาเอวอ้อยครับอ้อยมากิน
หอมาถอยละ ไม่ไม่ ไม่ ไม่อ้อย ถอย
อ่ะลาไปไหน ตามแม่เอาทักไป วันนี้ก็สนุกสนานนะครับที่ หน้าของเรานะครับผม อะไร ไม่มาครับพี่ครับห่วงอ้อยครับตอนนี้
ถอยละ
มาแล้วมาแล้วครับ
สุดติ ถอย
เอาเอาเอา โอ้
ออกไป
โอ้ตัวนี้ก็ถูเสาเลย
ออก ออก มา ออกมา
พลากับมุนติ้วติ้วนี่ครับพลา
มา มาทั้งพี่มามาอย่าถอยเลยสั่นเนี่ย
เอาเลย เอา
หมุนมา
เกี่ยวตู้ถอย
หมุน
โอ้นี่มาหอบใหญ่เลยครับ แบ่งเอาแบ่งเอาแบ่งให้เด็กๆกินด้วยครับผม
หอมาหอมาหอเลย
เอา เอา
เลยตกรับนี่
พันล้านนี่ไม่ยอมปล่อยครับ ถูอย่างเดียวครับพันล้านนี่
พี่ พี่ มา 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 หอบมา มา เร็ว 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 หอบมาเร็ว ไม่รักนะ รักพูด หอบมา มานี่ มา
ไม่ยอมครับ พันล้านถูครับ แม่รักก็ไม่ยอมไปครับตอนนี้
ติดกับสาวพันล้าน
ติดสาวพันล้านไม่ไปครับ
เดี๋ยวให้พ่อมาเอง
ไม่ไปครับ ติดสาวพันล้านแล้วไม่มาครับ เขาได้รักกันตี เคยผูกแต่รักนี่เนาะ เขาเคยผูกรักนี่เด้ เขาได้รักนี่เนาะ นี่รักนะครับ อยู่กับเด็กๆ ครับ อยู่กับเด็กๆ อันนี้มาถูอีกแล้วนี่ ถูแข่งกันเลยสามเชือกไง โอ้โห เดินไปเดินมา ไปดูนมอีกแล้วกัน <laughs> ทองสุขไปดูนมแม่ดอกรักอีกแล้วครับผม ดูตูด ตูดเด้ง ตูดเด้งครับ ตูดเด้ง อ้าว โดนตีตูดวิ่งหนีเลย มาแล้ว มาแล้ว มาให้ตีตูด มาให้ตีตูดแล้วครับ พันล้าน นี่ก็ถูอย่างเดียวครับรุ่นนี้ สายถูครับ สายถู งาจุขี้ดิน งาจุดินแล้ว เออ แทงดิน แทงดิน เอา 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 สนุกสนานมากเลยครับผมตอนนี้ เราก็มาเล่นด้วยกันนะครับผม สี่เชือกนะครับ ได้น้องวัดไม่ได้มา ผมว่าไม่ว่างนะครับ น้องวัดนะครับ น้องพลายวัดนะครับผม โอ้ พันล้านไม่หยุดนิ่งนะครับนี่ เดินไปเดินมาไม่เหนื่อยบ่ เอา ยาทองสุขกินน้อย ทองสุขดึงยานั่น น่ารักมากครับ สองเชือกนี้ครับผม อยู่ด้วยกันพี่น้องครับ เริ่มนิ่งครับ มีของกินก็นิ่งครับ ไม่มีของกินก็วิ่ง เป็นพันล้านสุดสวย ฮะ ตีตูดดิ ตีตูดหน่อย ฮะ ตีตูดหน่อย ตีตูดหน่อย ตีตูดดิ ตีตูด ตีตูดคนสวย เนี่ยเราก็ปลาแฟดำปึ๊บเลยครับผม ถูเสาครับ ดูงาครับ ดูงาหน่อย ดูงา งา งาน้อย ไม่พันล้าน พันล้านมีงาไหมพันล้านนี่ มันมีแต่ขนาย ผม
ด้านนี้แล้วไปนี่ก็คิดว่าก็
แล้วก็จะได้ไลฟ์สดนะครับผม ให้น้องๆ ได้รับประทานอาหารนะครับ แม่ๆ FC ครับผม เอาละ พลังมาให้ตีตูดแล้ว พอพี่น้องถูเล่นกันแล้วครับ ตอนนี้ เอา เอา วิ่งไปวิ่งมาแล้วนี่ ไม่เหนื่อยป่ะ พันล้านนี่ อ๋อครับผม คลิปนี้ก็ได้มาถ่ายบรรยากาศน่ารักน่ารักของเชือกสุขกับพันล้านให้แม่ๆ FC ได้รับชมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผม กดติดตาม กดกระดิ่งครับ ในช่องของเราครับผม โอ้ ดู ตอนนี้ทองสุขเล่นของใหญ่ครับตอนนี้ เป็นไม้ใหญ่ท่อนใหญ่มากเลย เอาล้าน ไปไหนล้าน วิ่งไปวิ่งมา ชอบไม่ตีตูดเลยพันล้านนี่ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม รอดูคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ